วันนี้มาชมมวยไทยคาดเชือกในรุ่นน้ำหนัก 69 กิโลกรัม ระหว่างมุมขาวที่เห็นอยู่นี่ก็คือฮามิด เบอร์แฮมมานฟา อายุ 32 ปี สูง 168 เซนติเมตร มาจากประเทศอิหร่านนะครับ ส่วนมุมดำ แสนชัย พีเค แสนชัยมวยไทยยิม อายุ 45 ปี สูง 163 เซนติเมตร มาจากประเทศไทย วันนี้ไทยกับอิหร่านเจอกันนะครับ ฮามิดได้ชกมา 42 ครั้ง ชนะ 22 แพ้ 18 เสมอ 2 ส่วนแสนชัยชกมา 394 ครั้ง ชนะ 342 แพ้ 50 เสมอ 2 นะครับ โอ้ ในวัย 45 ปีนี้ยังจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับ เขาเรียกว่าจะเข้ารุ่นปู่แล้วนะครับ มาดูว่าฮามิดวัย 13 12 ปีนี้ จะใช้ความสดบดความเก๋าได้หรือเปล่านะครับ กับจอม เขาเรียกว่าอะไร แสนชัยเป็นมวยประเภทโคตรมวยแห่งสยามเลยนะครับ เป็นจอมแกร่งทีเดียวเลยนะครับ ไม่เก่งจริงเอาเขาไม่ลงนะครับ แสนชัยนี่ แต่วัยตอนนี้ 45 ปีแล้วนะครับ กรรมการก็เตรียมความพร้อมอยู่นะครับ โอ้ ในวัย 45 ปีนี้ยังแข็งแกร่งนะครับ จากจังหวัดมหาสารคามนะครับ แสนชัย ก็ไหว้ครูอยู่ตามฉบับแม่ไม้มวยไทยทั้งคู่นะครับ ฮามิดก็มาชกบ่อยอยู่นะครับ ในรายการมวยไทยคาดเชือกนี้นะครับ ก็ไหว้ครูกันอยู่นะครับ แสนชัยมวย พีเค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ โอ้ มีผ้าขาวม้าพาดเอวอยู่ต่างหากนะครับ กรรมการก็บอกกติกาก่อนนะครับ ก่อนจะเริ่ม ถือว่าเป็นปรมาจารย์มวยเลยนะครับ แสนชัยเดินสอนมวยไปทั่วโลกเลยนะครับ เป็นที่รู้จักดีของนักมวยต่างชาตินะครับ พร้อมแล้วก็ดูยกที่ 1 กันเลย กรรมการสั่งลุยนะครับ สั่งลุยแล้วก็แสนชัยเป็นฝ่ายขยับเตะ เตะทักทายไปก่อน ตัวเล็กกว่านะครับ แสนชัยไปต่อยนี่ส่วนมากก็จะตัวเล็กกว่านะครับ ต่อยกับต่างชาตินี่ไม่เคยสูงกว่าเขานะครับ เตะสูงเลย ตัวเล็กแต่เตะสูงได้นะครับ แสนชัย ฮามิดว่าไง ฮามิดยังดูอยู่นะครับ ยังไม่ผลีผลามเท่าไหร่ พอรู้กิตติศักดิ์ของแสนชัยดีนะครับ แสนชัยมาข้างหน้า ฮามิดก็ยับยับไว้ ยับรบกวนอยู่นะครับ มันยับข้างหน้า แสนชัยถีบ ฮามิดก็มีแต่หมัดยับไว้ก่อนนะครับ แสนชัยเตะ แทงเข่า หลอกจะเตะแทงเข่าเลยนะครับ แสนชัย ไปต่อยที่ไหนเนี่ยไม่ค่อยเจ็บตัวมากเท่าไหร่นะครับ ยังคล่องแคล่วดีอยู่ อ้าว ฮามิดก็ยับยับไว้อยู่ แสนชัยมาข้างหน้า ฮามิดว่าไง ยังหาจังหวะอยู่นะครับ ยังระวังตัวอยู่ แสนชัยก็ถีบ ฮามิดก็ยับยับแล้วก็วนออกไปนะครับ แสนชัยก็แทงเข่า โอ้ โดนกระจับนะครับ กรรมการว่าให้ระวังหน่อย ขอโทษขออภัยกัน ดูกันใหม่ แสนชัยถีบ ฮามิดเตะ เตะเบาๆ ไว้ก่อน แสนชัยก็ ฮามิดก็เตะพับนอก นอกพับในไปอยู่ ยับเข้าลำตัว แสนชัยทำท่าจะเตะถีบเลย ฮามิดก็หมัดฮุบฮุบ หมัดยับบ้างนะ แสนชัยก็แทงเข่า ฮามิดยังหาจังหวะใช้หมัดได้แล้ว โดนเข่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ แสนชัยดักแทงเข่าได้เน้นๆ หลายดอก เอา ฮามิดมาเข้าลำตัว แสนชัยก็ยับไว้ เตะสูงเลย ก็กะกันเอาหมัดเข้าลำตัว แทงเข่าตาม เอา เดินไป เดินไป แทงเข่า ฮามิดนี่ยังตอบโต้ได้ไม่ทันเท่าไหร่นะครับ หมดยกที่ 1 นะครับ โอ้ แสนชัยหลอกเตะหลอกแทงเข่าไปเรื่อยอยู่นะครับ เล่นเอาฮามิดนี่ยังเปิดตำรารับแทบไม่ทัน ทีมงานก็แก้ทางมวยให้ไปด้วยนะครับ ระหว่างให้น้ำ ว่าต่อยกที่ 2 นะครับ กรรมการก็ให้เตรียมความพร้อมอยู่นะครับ พร้อมแล้วดูยกที่สองเลยเตะเลยฮามิด ถีบแสนชัยพยายามเดินเข้าอย่างเดิมนะครับ ฮามิดก็จับจับไว้แล้วก็ถีบเตะ แสนชัยเตะเลยเตะขึ้นเหมือนกันฮามิด แสนชัยถีบ ฮามิดมาเข้าตัวเตะแต่ แสนชัยยังดึงหลบไม่ทันแสนชัยแทงเขาโอ้แทงเขาครั้งหนึ่งโอ้ยังไม่มีอาการแล้วแทงเขาครั้งหนึ่ง โอ้แสนชัยดักแทงเขาได้เน้นๆหลายดอกเลยแต่ยังไม่มีอาการอะไรฮามิดยังท้องแข็งอยู่ แสนชัยถีบ กรรมการบอกว่าให้ออกอาวุธเยอะๆหน่อยนะครับฮามิดนี่ระวังตัวเกินนะครับ แสนชัยเตะพับในฮามิดก็เตะขึ้นเหมือนกัน เตะเวิร์ดฮามิดดอกนี้เฉียดหน้าไป แสนชัยถีบ ฮามิดมาเข้าตัวเอากอดไว้มันมีอะไรกรรมการแยกมาก่อน แสนชัยหาจังหวะแทงเขาเยอะนะเตะ ฮามิดมาเข้าลำตัว แสนชัยเดิน ดูอยู่ที่ไป ฮามิดเล็งอยู่แสนชัยเตะสูงเลยตัวเล็กก็เตะถึงการคอได้สบายนะครับฮามิดมาเข้าลำตัว แสนชัยแทงเขา มาเข้าลำตัว โอ้หลอกดักต่อยได้เน้นๆนะครับเตะแล้วก็ทีบเลย แทงเขาโอ้ฮามิดก็วัดสวนอยู่ โอ้ตอนนี้ แสนชัยดักแทงเขาได้เน้นๆหลายดอกเลยนะครับฮามิดนี่ ปักหลักแทบไม่ทันนะครับเอาถีบซ้ายถีบขวาอีกถีบอีกครั้งหนึ่งโอ้ฮามิดโอ้ถีบหน้าเลยแทงเขาตอนนี้ฮามิดนี่ เปิดตำรารับอยู่นะครับ ตอนนี้ แสนชัยมาเข้าหน้า ถีบโอ้ เดี๋ยวน้องฮามิดนี่เข้ามาใกล้ไม่ได้เลยนะครับ แสนชัยว่าไงมาเข้าหน้า ถีบ เตะโอ้ โจ้หมาดีดกระโหลกอีกนะครับยังยิ้ม ยังมีอารมณ์ขันอยู่นะครับแสนชัยเอาทำมาทีบหน้านะแต่ยังไม่ถึงเอาหมดยกที่สองนะครับ ก็ยังอารมณ์ดีอยู่นะครับแสนชัย ต่อยไปต่อยมาเหมือนกับสอนมวย ให้รุ่นน้องเลยนะครับ ทำให้ฮามิดเนี่ยยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะครับ ว่าตอนยกสุดท้ายนะครับ แสนชัยเตะ ฮามิดก็เตะขึ้นเหมือนกัน แสนชัยเดินเลยแสนยับ ยับแล้วก็ทีบ ฮามิดก็ทีบขึ้นเหมือนกันแสนชัยเตะ เอาฮามิดเตะขึ้นเหมือนกันเอาแลกเตะกันอยู่ แสนชัยมัดโอ้แสนแทงเขาฮามิดก็เตะ เป็นแสนชัยเดินแล้วเตะเข้าใน เอาล็อกก็ต่อยเตะเลย โอ้ ลีลาเยอะนะครับแสนชัย ต่อยสบายเลย เอาเตะอีกครั้งหนึ่ง เตะ เอา กรรมการบอกฮามิดให้ตอบโต้บ้างนะครับ แสนชัยเล่นอยู่ฝ่ายเดียวเลย ฮามิดจะว่าไง ฮามิดเตะพับใน แสนชัยหมัดแล้วก็แทงเข่า ถีบ โอ้ ฮามิดนี่เข้าแทบไม่ถึงเลยนะครับ โดนเจียอาวุธ โอ้ เตะเฉียดหน้าไป จะเข้าไปนะครับ ตอนนี้ฮามิดขยับเข้ามาบ้าง แสนชัยแทงเข่า โอ้ แทง เตะไปอีกครั้งหนึ่ง กะจะแทงเข่านะครับ โอ้ แสนชัยนี่ตอนนี้โชว์ลีลานะครับ กดคอมา กดคอมา อ้าว กรรมการแยกก่อน อ้าว ฮามิดก็เตะคืนเหมือนกัน โอ้ โดนตัดล่างล้มกลิ้งไปเลยนะครับ ลงมาได้เตะคืนเหมือนกัน ฮามิดยังเดินไล่อยู่ แสนชัยแทงเข่า เอากดคอไว้ เอาหาจังหวะแทงเข่าอยู่ เอาเบี่ยงล้มลงไปด้วยกันเลย แสนชัยมาเข้าลำตัว เตะ โอ้ ก้านคอเลย แต่ยังไม่โดนไม่เต็มเท่าไหร่ แสนชัยว่าไง แทงเข่า หมัดเข้าหน้า กดเข้ามา โอ้ จะแทงเข่า แสนชัยหักเหลี่ยมล้มลงไปเลย เหลี่ยมมวยดีนะครับแสนชัย หมัดเข้าลำตัว ถีบหน้าเลย โอ้ ฮามิดนี่ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย เอาเตะ แสนชัยมาเข้าหน้า เอาเหวี่ยงอีกครั้งหนึ่ง โอ้ หมดยกแล้วนะครับ โอ้ สู้กันได้ดุเดือดจังครับ อ๋อ มาขอโทษขออภัยนะครับ มาขอโทษขออภัยเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ จบเกมแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ มาดูว่าโดนยังไงนะครับ เตะว่าแสนชัยดึงหลบได้นะครับ โดดเตะ โอ้ เกือบโดนก้านคอนะครับ มาดูว่าใครจะได้รับการชูมือนะครับ ก็รอฟังสัญญาณจากกรรมการอยู่นะครับ ก็เป็นว่าแสนชัย พีเค แสนชัยมวยไทยยิม ชนะคะแนนไปอย่างเอกฉันท์เลยนะ โอ้ ก็แสดงความยินดี ขอโทษขออภัยกัน ก็รับรางวัลนะครับ กับผู้ชนะนะครับ รับรางวัลจากทีมงานนะครับ ก็ยินดีกับแสนชัย เป็นกำลังใจให้ฮามิดนะครับ